อะฮั่ม ๆ อ้ายว่าไงอ้าย
เออทีคิดว่าจะเอาไงดีเรื่องความลับเนี่ย
อ๋อ ความรักอะ ก็ปล่อยมันไปก่อน ใช่ ปล่อยมันไป
มันจะไม่เสียหายใช่ไหม
คงไม่แหละ
โอเค
แต่ว่ามี
แล้ว
แล้ว
มีอะไร
มีก็
รึ
อย่างเงี้ย
โอเคจัดไปได้
เค เคครับ
บ๊ายบายนะน้อง
เจอกันครับ
อืมชิลจัดไม่ต้องเข้างานอืมเฮ้ยเชี่ย
เฮ้ย เฮ้ย ถือดาบทำไมอะเก็บก่อน
มึงมาทำอะไร มึงมาทำอะไร
มามา เอ่อ มา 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 มาเล่าเรื่องให้ ให้ ให้ฟังไง
เอาเรื่อง
ใช่มีเรื่องมีเรื่องจะบอกตัวเปล่า
มึงมาดิไม่ตัวเปล่านะตัวเปล่านะ
ตัวเปล่าจริง ๆ เนี่ยเบาหวิวเลย
ล้วงล้วงกระเป๋าดิล้วงกระเป๋า
อาล้วงแล้วๆ
กระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวา
เรา ล้วงหมดแล้ว ทั้ง สอง ข้างแล้ว ไม่มี
อ่าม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 า
อา
อย่าให้มีนะอย่าเสกนะ
ไม่มี ไม่มี
อ่านั่งอ่ะอ่า
ๆ อ่า ก็คือจะมาเล่าเรื่องไอ้เมื่อวานน่ะ
มามา
ที่ผลัก ผลัก เอ่อ ลงน้ำอะ ผลักคนลงน้ำอะ อา เออเรื่องนั้นแหละ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็คือว่ามันเป็นเรื่องหลอกหมดเลย จริง ไม่มี ไม่ ไม่ใช่เรื่องจริงอะ จัดฉากหมดเลยอะ
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วไงต่อ
ใช่ แล้วก็จะให้ อ่า จะให้ เอ่อ กล้วยอะเรียกประชุมเมืองให้หน่อยได้ไหม?
ชื่อเซฟไอสัตว์
เออ ๆ เซฟอะ เรียก ช เรียกประชุมเมืองให้หน่อย
อ่ะทำไมต้องประชุมด้วย
อ้าว ก็เล่าเรื่องพวกนี้ให้ฟังไง
อ๋อให้เล่าอ่ะอ๋อโอเคโอเคโอเคแล้วแล้วทำไมต้องบอกเรื่องนี้ด้วยอ่ะ
ใช่ อ่า ก็อยากให้คนรู้อะ อืม ใช่
แล้วแล้วแล้วทำทำไมอ่ะ
เออ เดี๋ยวก็รู้เองแหละ เออ
อ๋อแล้วแล้วประชุมที่ไหนอ่ะ
ไปเจอกันที่ร้านน้ำปั่น บ่ายสามโมง
โอเคโอเคโอเค
โอเค เจอกันกล้วย เอ๊ยเซฟ
กูชื่อเซฟ
เออ ๆ ๆ เออ ใจเย็น ๆ ไปแล้ว ๆ ๆ เจอกันร้านน้ำปั่น
ไป
อย่าลืมด้วย
ไป
อย่าลืม ๆ
เออ
พี่ทักครับพี่ทักครับ
ครับ
เอิมคุณทิทักสนใจไปรวมภารกิจกันต่อไหมครับ
ภารกิจอะไรเหรอครับ
ภารกิจเหมือนเดิมแหละครับไม่ยากไม่ยาก
มันมันมันทำมันคือการทำชั่วไหมอะครับ
ก็นิดหน่อยอะครับคล้ายๆค่าปลาแหละ
อ๋อพอดีผมเป็นคนดีเกินนะครับไม่อยากทำอะ
อือหือสภาพหน้ามึงไม่น่าเป็นคนดีได้เลย
เอ้า
เฮ้ยลองลองดูลองดูถ้าเกิดมันมันไม่บาปเว้ยไม่บาปเออมันไม่บาปมันทำได้ไม่ว่าเฮียก็แค่ฆ่าคนสองสามคนเออไม่ยาก
นั่นแหละบาปหนา
ไม่หนาเฮียคนแม่งก็เหมือนมดนั่นแหละเออคิดคิดคิดไว้
ไม่ใช่ มันการฆ่าคน
ก็เหมือนมึงแดกหมาแหละมึงบาปไหมล่ะเออไม่บาป
มันก็มันมันบาปเหมือนกัน
ไม่มึงมึงแดกหมาแล้วมึงอร่อยป่ะเอออร่อยแต่อันนี้ก็แค่ฆ่าคน
ไม่เคยกินไม่เคยกิน
ขี้โม้ชิบหายกูเห็นมึงนั่งย่างหมาอยู่ตรงนู่นอ่ะ
อะไรนั่นน่ะนั่นเนื้อคนเมื่อก่อน
เอ้าก็แปลว่ามึงก็ทำความผิดไปแล้วเออมึงทำไปเถอะ
ก็นั่นไงเมื่อก่อนไงตอนนี้อยากเป็นคนดีไง
ไม่ไม่มึงไม่มีทางเป็นคนดีได้
ไม่บรรลุแล้วบรรลุแล้ว
ไม่มึงไม่มีทางบรรลุ
วาย
เออรวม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 เดี๋ยวเล่าแผนให้ฟังมาเอาหูมานี่มา เข้าใจไหมเออ
ไม่อะ
กูกูกูก็ไม่เข้าใจเอาเป็นว่า เข้าใจเองแล้วกันนะ ไปละบาย
เฮ้ยงั้นลงไปดีกว่า
เอ้ยจะไปได้หมากับกูเอาไปมามา
ไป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 
โอ้ย
อิ่มนะ
เอออิ่มจัดเลยอ่ะเหี้ยข้าวอร่อยว่ะเอ้ยไอ้การซื้อจากไหนวะอร่อยจังฮัลโหล
อืม
ร้านเจ๊นี
ฮะเจ๊เลยนะ
เทนี
เจ๊นี
ใครวะ
อืม
ไม่เคยได้ยินชื่อในเมืองนี้เลยไอ้เหี้ยแล้วเดี๋ยวนะเราทำอะไรต่อดีวะเนี่ยกินข้าวเสร็จไปเดินเล่นไหม
จะ เออผมอย่าเพิ่งผมลืมเล่าไอ้เรื่องนี้เมื่อคืนอะ
ทำไมอะ อ่าฮะเรื่องอะไรวะ
เออพี่ได้ข่าวมาใช่ไหมว่ามีคนจมน้ำตายอะ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
ข่าวปลอมพี่
อ๋อข่าวปลอมเหรอเอ้าก็วันนั้นก็เห็นอยู่กับตานะว่ามีคนโดดลงไปในน้ำอ่ะ
ปลอม ไม่ข่าวปลอมพี่คืนนั้นไปเช็คใช่ไหมจากนั้น
เอ้าเหรอ ฮะ
อ้าว
เอ้า
ตกใจหมดไอ้ไอ้ออม
โหนึกว่าผีเนี่ยเล่าถึงผี
เออ
ใส่ชุดก็จำไม่ได้ติ่มขึ้นเยอะเลย
เฮ้ยยำด่างด้วยอ่ะ
อืม
เปล่าทำร้านบาร์ให้เลยนะเนี่ยได้เงินมาตั้งสามร้อย
มึงโคตรติ่มแล้วใส่ชุดอะไรมึงเนี่ย
ร้านบาร์ไงมันเป็นพนักงานเขา
นั่นแหละติ่มที่ผายเลย
เฮ้ยต้องด่างด้วย
<laughs>
เออ
มาทำอะไรก่อนเนี่ย
เออไอออมสรุปแล้วไอ
อ่ะ
ที่คนตายเมื่อวานอะข่าวปลอม
เลยเอ้า
ปลอมถามไอ้การดิ
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
อ้าวมึงไปกับกูเมื่อวาน
แล้วแล้วแล้วใครแล้วใครแล้วใครไปกระโดดอ่ะ
ก็ไอโต้โดดแต่ข่าวปลอม
โอ้ไอ้โง่กระโดดอีก
เอ้า
มันไม่น่าจะตายน่าจะตายตายไปแล้วอี
ข่าวปลอม
เหรอปลอมเหรอวะก็วันนั้นเห็น
แต่ยัง แต่ว่าที่มันทำก็คือมันทำไปทำไม
เออ อ๋อคือมัน
แล้วความสนใจ
อ๋อมันรอดใช่ไหม
ใช่แต่มันบอกว่าไอ้นี่นะแบบเพื่อนหลอกใครสักคนเนี่ยยังสงสัยเลยว่ามันหลอกใคร
น่าดิหลอกใครวะทำไปเพื่ออะไรกันเฮ้ยไปหาสาเหตุเร็วทุกคนไป let's go อ่ะยอ
ตึง ตึงตึงตึง
มัน ฮะ อะลำโพงอยู่ไหนวะ
เกตใครอ่ะ
ประกาศจากเมืองจากนายกขอให้ประชาชนทุกท่านได้เข้ามาฟังประชุมเพื่อมารับฟังข่าวใหม่ๆจากทางนายกนะครับขอบคุณครับ ตึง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 
เอ้าไอ้ควายกูไปที่ไหนเลยไอ้เหี้ยไม่บอกที่กูจะรู้ไหมเฮ้ยฮัลโหล
เอ้ยเดี๋ยวติดต่อก่อนไปทางไหนนายก
การ
อ๋อ นายกเอ้ยเออน้ำน้ำปั่นน้ำปั่นน้ำ
เอ้ยขอโทษครับ
ถึงก็ได้เหรอ
ปั่นน้ำปั่น
อ๋อโอเคตอนนี้เลยเหรอตอนนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ เออใช่ใช่ใช่ตอนนี้เลย
เออปิดปิดทุบแม่งไอ้เหี้ย
โอเคโอเคโอ้ยนายกมันกากจังวะไม่ได้ยินหรอก
ไปไปเก็บเก็บไอ้สัตว์เก็บ เราจะไปไหม
ไปดิต้องไปดิเราเป็นคนในเมืองอะต้องไปอยู่แล้ว
เอาเหรอนั่นเป็นนายกเหรอ
โอ้ต้องไปหรอมั้ง
ไปไปไปเอาไอ้การไปวะเนี่ยหรือไม่ไป
นั่งนอนกับพี่อย่าไป
เอ้ยไป
โอ้
มาไอ้เหี้ยไปทุกคนต้องไปเขาบอกอยู่ต้องทุกคนต้องรับฟังข่าวสารที่อะไรใช่ไหม
ย เออ
กูไม่ไปนายกโง่ไม่ไปเฮีย
อ๋อ
ฟังข่าวบ้างเฮ้ยไม่ใช่ดูแต่เกมเนี่ยฟังเล่นแต่เกมเนี่ย
เฮ้ยมึงด่าคนอื่นเหมือนมึงไม่โง่เลยเหี้ย
ดูแต่หีไอ้สัตว์
ฮะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
โอเคครับ
หีดูแต่ หีไอ้สัตว์จบไหม
เอ้ย ไอ้ควาย
ตัดต่อเซนเซอร์ครับ
ไอ้ควายลำบากกูเซ็นเซอร์อีกไอ้เหี้ย
<laughs> อะไรเซนเซอร์ว่าหีเหรอ
เอ้ย
เฮ้ย
<laughs>
เนี่ยร้านน้ำปั่น
เนี่ย
เหยินอีท
มาพ่องเอ้า
โอ้ย
เอ้า
อีทไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
โอ้ยหยุดเอ้ยโอ้ย
สวัสดีครับ
ไอ้ขี้กล้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้สัตว์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไมนั่งไม่ได้อ๋อ
อ่าโอเค
เอ้ยเอเลี่ยน
น่าจะมา
เอาไม่เอเลี่ยนเก่า
นะ
เอ้ยอย่าเบิ้งอย่าเบิ้งเอ้ยเอ้ย
ไม่ใช่เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ามามาครบแล้วนะ
แล้วไอ้เอเลี่ยนตัวนั้นมันทำอะไรตรงน้ำวะเล่นน้ำเหรอ <chuckles> อ๋อ
โอ้
<chuckles>
โอ้ย
อ่า
เผลอเผลอเผลอหลับครับเผลอหลับเผลอหลับ
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
หลับในหลับใน
เฮ้ยอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งเอา
อ๋ออ๋ออ๋อ
อะไร
ขอน้ำหน่อยครับขอแห้งขอแห้งไม่อย่ากินไปด้วยฟังไปด้วยไง
โอ้ อ๋อ
อ๋อขอด้วยครับขอด้วยครับ
เอาอะไรเหรอครับ
หน้าตาของคุณนะเราอะ
น้ำอ้อยอะครับมีปะครับ
ใช่เอาน้ำอ้อยครับน้ำอ้อย
มีครับผม
อืม
<chuckles> ทำไมต้องพูดเหมือนเสียงกัดฟันด้วยครับ
นี่ครับผมน้ำอ้อย
ทำไมต้อง
น้ำ
โอเค
กัดฟัน
อ้อย
ครับ
ด้วย
ครับนี่น้ำแอร์นะครับ
ขอบคุณครับ อ๋ออ๋อน้ำแอร์น้ำแอร์พี่เอาไปล้างแอร์ไปล้างแอร์
ฮะอะไรอะไรนะครับ อ๋อน้ำแอร์โอเค
อืมใช่ อ่ะครับต่อเลยครับนายก
มางั้น
ครับ
มาเริ่มกันเลยซึ่งมีข่าวอีกแล้ว
เอาว่าไง
ซึ่งเดี๋ยว
ข่าวบ่อยนะมึงอะ
เดี๋ยวรับฟังจากไอ้พวกเอเลี่ยนแล้วกันนะ
เอาสรุปมึงให้เรื่องประกาศเนี่ยนะ
เฮ้ย ฟังดิเอาเอเลี่ยนอะไรพูดดิ
เออให้มาคุย
ห้ำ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 ก็คือว่า
ใครมันโดบอยู่ในร้านไว้เหี้ย
น้ำหกน้ำหกโทษที
จริงเหรอตัวไหน
สักบ้องไหมบรสักบ้องไหมสักบ้องไหม
เอ้ยเงียบก่อนเงียบก่อนจะเล่าละจะเล่าละ
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับ
โอเคก็
เอาเล่าเลยครับเล่าเลยครับ
ก็ก็คือว่าเรื่องเมื่อวานนี้คือแบบคือเรื่องที่ได้ข่าวว่ามีคนตายจริงมันเขาไม่ได้ตายเราพวกเราเป็นการจัดฉากมาเลยคือจัดฉากให้คนอื่นสับสนอ่ะ
แล้ว
จะ
ทำไปทำไมเหรอ
ก็ไม่รู้สินะจำไปเหมือน
เดี๋ยวทำไปเพราะไม่รู้สินะเนี่ยนะ
ใช่ใช่ <chuckles> วางแผนก็คือมันคือแผนแหละเออ
What
แผนอะไรกันวะมันจะทำอะไรกันวะ
ก็ไม่บอกเดี๋ยวก็รู้เองแหละ
มีแผนเยอะจังเลยไอ้พวกนี้มีแผนเยอะนะ เอาจริง
เอ้ยแต่ไม่ได้ร้ายไม่ได้ร้ายคนดีแล้วคนดีแล้ว
ใช่คนเดียวคนเดียวคนเดียวแล้ว
ๆอ๋อ อ๋อคนดีแล้วก็ต้องเล่าสิ
ก็ก็เล่าแล้วนี่ไงแต่ว่าแผนเรื่องแผนมันเหมือนมีคนสั่งมาก็เลยตอนนี้เป็นคนดีแล้วจำไม่ได้แล้ว
อืมไม่ฟังคนนี้ประกาศบ่อยแล้วมึงมาประกาศบ้างดิ
เสือคุยอะไรครับกูจะขายน้ำครับ
อ้าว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 
อ่า
โอเคเรื่อง
น้ำไม่ลอยเลยเค็มยิบหาย
งั้นมาลองกินอันนี้แทน
กินอะไรครับกินอะไรน้ำอะไร
อ่ะเอาไป
เอาอะไรวะ
โอ้น้ำอ้อยเข้มข้น วี อี ทู
อ่ะลองกินลองกิน
อ่ะเดี๋ยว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 เริ่มละ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
มันไม่ใช่ levitating ครับมันไม่ลอยครับอ่านต่อเลยครับ
อ้าวก็ก็ไม่มีอะไรจะแล้วก็เรื่องทั้งหมดก็มีแค่นี้แหละ
หอ
อ่ะ
อะไรวะ
เรียกมาแค่นี้เหรอ
เรียกมาพูดเรียกมาแค่นี้เพราะว่าเดี๋ยวคือก็รู้แล้วไหมว่ามีคนมีคนจัดฉากการตายเนี่ยเรียกมาทำไมเนี่ยฮะ
ใช่ใช่ใช่ ถามกล้วย
ฮะมึงคนเล่าให้กูฟังนะ
อ๋อก็เนี่ยก็เรื่องทั้งหมดมีแค่นี้แหละก็นึกว่าอ่ายังไม่รู้กันก็เลยว่าเรียกมา
ใช่วะประเด็น
หืมมีแค่นี้จริงๆเหรอ
<laughs>
ใช่เหรอ
อุบอิบแล้วเนี่ยเราน่ะ
ไม่เชื่อไอ้สัตว์
อืมแน่ใจนะ
จริงครับจริงครับมีแค่นี้ครับ
กูเปิดสคริปต์ไปแบบ
ไม่มีอะไรงั้นไปแล้วนะบ๊ายบายเฮียเจอนะ
เจอกันครับเจอกันครับ
กูไม่เชื่อไอ้เหี้ยไม่แค่นี้กูไม่เชื่อไอ้สัตว์เอเลี่ยนโง่ไอ้ควาย
มีแค่นี้ครับมีแค่นี้ครับแยกย้ายแยกย้ายแยกย้ายมั่วบ้านงาน
อ๋อ
อ๋อหมดแล้วเหรอ
ใช่เหรอมันจะไม่มึงไม่น่าเรียกมาแค่นี้อ่ะคิดยังไงออมไอออม
หมดแล้วเหรอ
ไอออม
มันเหม่ออยู่ เอฟ เค
นี่ยังมีต่ออยู่อ่ะ
ไอออม
พูดล่ะ
หลับอยู่นั่นแหละไอออม
หึ อะไรวะเอ้ยไอ้ไอ้ไอ้โต้มันจะพูดอะไรไอ้โต้มันจะพูดอะไร
ตื่น ตื่น อ๋อ
คือจากที่ผมขายน้ำปั่นมาประมาณสามชั่วโมงแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าจริงๆแล้วหัวหน้าเราเนี่ยคือคุณยอดครับ
โอ้โห
จริงครับ อันนี้จริง
ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่ใช่
เอ้ยไม่ใช่อะไรอ่ะมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือเรามั่วทรงไงมาบอกว่าคนอื่นเป็น
เอามันเป็นหัวหน้าเหรอฮะ
มันคือความจริง
ไม่ใช่มันมั่วทรงอะมึงรู้เปล่า
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
อุ๊บอิบเก่งเหมือนกันนะเราอ่ะ
เอา ถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นหัวหน้าจริงนะโอ้โหระเบิดระเบิดระเบ้อไปนานแล
เอ้ย
เอ้ยจ้ริงไหมครับเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว
วจะมาทำพงทำแผน
ก็แอบก็แอบก็ทำ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อืม
ทรงไง ทำทรง
เอ้ยผมก็เป็นคนดีอะคุณเชื่อใจผมสิเออ
มีอะไร
โอ
มีหลัก
ได้ผมก็แปลแปลพักแล้วไงแปลพักแล้ว
้
มีหลักฐานหรือเปล่าวะ
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ไม่ใช่ปลอมข่าวปลอมนะมันมันชอบมั่วทรงไอ้พวกเนี้ย
จริงครับ
เฮ้ยกูไม่ได้โกหกเว้ยเชื่อกูเปล่าเออถ้าเกิดเชื่อแล้วกูให้เลย
เปล่าเชื่อเปล่าเชื่อเปล่า
เอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวกูให้น้ำปั่นเดี๋ยวกูให้น้ำปั่นเออ
ตอนนั้นที่ไอ้กล้วยบอกว่าตอนที่อยู่โรงพยาบาลอะ
ป่วยและสัตว์
อ่า
ที่บอกว่าข้างหน้าที่แบบมาคุยกับพวกมึงคือใครวะสรุปอะ
ยอด
อ่ะ
ไม่ใช่อะไรอ่ะวันนั้นผมนอนไปแล้วคุณ
ยอดไหนยอดซ่าพาเพลินไหม
เหรอ?
ไม่นะแต่ว่าตอน
มันยอดยอดไหน
ตอนนั้นพวกกูอยู่ข้างบนมึงใช่ไหมไอ้การดูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกล้วยอยู่แล้วจากนั้น
เออ
เออ
ยอดก็ลงไปก่อน
ไม่แต่ว่ากลับบ้านไงตอนนั้นกลับบ้านไง
มีคลิปให้ดูอีกไหมไอ้กล้วย
คลิปอ่ะ
คลิปเออ
มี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 
ใครมันเก่งคอมบ้างว่ามันตัดภาพเบลอให้เป็นภาพชัดดิใครทำได้บ้างนะทำดิเร็ว
หาก่อน
ไอเนี่ย
เร็ว
เดี๋ยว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 เอาแฟลชได้ให้
ไอการไงไอการเร็วทำให้หน่อยจะได้รู้ว่า
เฮ้ยการจัดการดิเร็วทำดิมือถือก็ได้เร็ว
อะไรวะฮะ
เออเร็วๆเออตัดอะไรก็ได้อันนึง
ทำให้ภาพมันชัดขึ้นนะมันมองไม่เห็น
พาไปได้อยู่
เอาไหนเอามาดิไหนอะวิดีโอมาให้กูดิเฮีย
เออนี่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 เอาไปไปไปนั่นแหละ
ไหนล่ะสัตว์มาดิ
เอ้า
เบอร์หรือเธอ
นั่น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 น่ะ
นี่ไง
นั่น
นี่
เฮ้ย
น่ะไฟไฟอ่ะเออ
ไงนี่ไงเนี่ยไฟเออ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ดูดิ
เร็วทำให้ภาพชัด
แป๊บนึงนะ ภาพชัดเหรอเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่ามาใกล้อย่าเพิ่งอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้
โอ้โอ้โอ้
เนาะ
โอ้โห
ฮะอะไรวะ
อ่ะลองดู
ฮะ
เขาเขาทำกันงี้เหรอวะ
ดูดิ
ลองดูดิดึง
เอาใครจะดูดิดูเลยนะดูดูดู
ดึง เอ้ยดูดิดูดิย่อง
ดูดิดูดิ
มึงอะดู
เอาใครจะดูดูก็ดู
ดูดิ
มึงอะดู
กูดูไม่เป็น
เอาไอ้เหี้ยกล้วยดูเลย
เร็วดูเร็ว
โอ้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 
ไอ้กล้วย เอาไปให้มันเห็น
ไอยอดดูไอ้ให้ใครดูสักคนก็ได้
อืมยอดลองดูอะ
ไหนวะอะไรเนี่ยก็ก็ไม่ใช่ยอดนี่ใครวะเนี่ยมันแค่คนใส่เสื้อเหมือนกันโอ้พวกมึงมันโง่จริงๆเลย
ไอ้เหี้ยทั้งหมู่บ้านก็มีมึงคนเดียวที่ใส่เสื้อสีแดงไอ้สัส
ก็เราจะใส่เสื้อเหมือนกัน
ใช่เหรอทั้งทั้งทั้งหมู่บ้านมีคนหัวแดงคนเดียวนะ
แมสก็แมสเดียว
เอ้ย
แล้วพี่
เหมือนกัน
เม
ดูดิ
เทอะ
เอ้ยมีมีคนใส่แมสดำคนเดียวเนาะ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะทำไมหน้ามันคุ้นๆว่าเหมือนเคยเห็นที่ไหน
ก็คนข้างๆพี่ไง
ไม่ไม่รู้สึกเหมือนเคยไปเที่ยวที่นั่นด้วยที่ร้านบาร์อะไรสักอย่างอ่ะ
เฮ้ย อ๋อ
บ้าอะไรอ่ะ
ไปไปไปกับผู้หญิงอีกสองคนอ่ะชื่อมิ้นท์กับชื่อแตงโมอ่ะ
เอ้ย
แตงโมหรือเปล่า
เอ อ
จะเลิกกันเหรอนะ
เดี๋ยวเอาไปดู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 
ใช่เหรอ
ไม่อยากพูดละไอ้การดูดิ
ไม่มีใช่ที่ไหนอะ
เฮ้ย
อุ้ยเหี้ย ว่ากูว่าเรื่องที่กูเห็นเนี่ยมันใช่สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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 โบ
เอ้ย